เคยได้ยินไหม เพลงเก่าๆ ที่ว่ากันว่ามีเงาซ่อนอยู่ ฉันเจอเรื่องแปลกเข้าให้แล้วสิ เมื่อคืนฉันเปิดเพลงโปรดสมัยเด็กฟัง แต่พอถึงท่อนฮุก กลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาแทรกเข้ามา ออกไป มันไม่ใช่เสียงนักร้องแน่นอน ฉันขนลุกซู่ ปิดเพลงแทบไม่ทัน แต่เสียงนั้นยังตามหลอกหลอนในหัว ฉันเลยลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเพลงนี้ดู ปรากฏว่ามีคนเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน หลายคนบอกว่าเพลงนี้ถูกสาป มีวิญญาณผูกติดอยู่ ใครที่ได้ยินเสียงกระซิบจะเจอเรื่องร้าย เพื่อนฉันไม่เชื่อ หาว่าฉันคิดมาก เลยลองเปิดเพลงนี้ฟังบ้าง คืนนั้นเอง เพื่อนโทรมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันได้ยินเสียงเหมือนแกเลย มันบอกให้ออกไป เงาในเพลงนั้นไม่ใช่แค่เสียงหลอน แต่มันคือคำเตือน วิญญาณที่ถูกกักขังกำลังพยายามสื่อสาร บอกให้เราหนีก่อนที่จะสายเกินไป